สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 ในรอบ 8 คนสุดท้ายครับแสงตะวันส.พงษ์อมรครับพบกับกัปตันวันของโอม WKO พิกัด 112 ปอนด์คู่ที่2ครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 ในรอบ 8 คนสุดท้ายครับกองสนั่นสอเทียนโพครับพบกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยพิกัด 112 ปอนด์คู่ที่3ครับคู่รองครับเป็นการป้องแหน่งแชมป์ในรุ่น 102 ปอนด์สนามมวยช่อง7สีครับคู่มวยแก้มือครับมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันครับพบกับน็อตใหม่วออุรชาพิกัด 102 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับพบกับไมเคิลซาวัตพิกัด 136 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยก24ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้ครับที่ @py24 นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย py24 นะครับก็ขอฝากด้วยครับสำหรับพักยก24นะครับถ้าพร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง24ในรอบ8คนสุดท้ายครับแสงตะวันส.พงษ์อมรครับพบกับกัปตันวันของโอม WKO พิกัด 112 ปอนด์นะครับมุมแดงครับแสงตะวันส.พงษ์อมรครับแสงตะวันตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายอาวุธครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะต่อยแรงหมัดศอกคมอาวุธหลากหลายครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับเป็นรุ่นพี่1ปีครับประเภทซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยส.พงษ์อมรจังหวัดสงขลานะครับฟอร์มช่วงหลังครับก็มีชนะคะแนนเพชรอาเธอร์บังมัดคลองตันที่สนามมวยช่อง7สีครับแล้วก็ล่าสุดนะครับชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้112 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับกัปตันวันของโอม WKO ครับเจ้ากัปตันตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทจังหวะ2นะเตะขวาต่อยขวานะครับแข้งขวาเตะได้หนักได้แรงครับซ้ายหน้าเตะถีบสกัดนะครับประเภทเดินได้ฝีมือได้ครับอาวุธในครบเครื่องเลยนะครับสำหรับทางด้านของเจ้ากัปตันนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนรักทุกคนสอการไฟฟ้าที่สนามมวยช่อง7สีครับแพ้คะแนนเก่งรบนายกเกียงไก่ที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับแพ้นอกยกไฮกับเก่งรบนายกเกียงไก่ที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่4พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้113 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็ขึ้นมาจากตัวสำรองด้วยกันทั้งคู่นะมาแทนเจ้านำขบวนกับเจ้ารุ่งทะยานฟ้านะครับที่ได้ถอนออกจากมวยรอบครั้งนี้ไปนะครับฝีมือกับฝีมือเลยครับซ้ายกับขวาเลยนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่มวยซ้ายนะชอบแสงตะวันส.พงษ์อมรครับทางมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะทีต่อทีอาวุธดูหนักแรงกว่านะครับหมัดศอกนี่พลิกเกมได้ตลอดนะครับช่วงหลังนี้สภาพร่างกายนี่ถือว่าดีมากนะครับชนะเจ้าเพชรอาเธอร์มาได้นะครับวันนั้นนี่ถือว่าโชคได้ติดตามากนะครับส่วนตัวผมชอบแสงตะวันส.พงษ์อมรครับซ้ายทั้งแถบครับสดกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะกัปตันวันของโอม WKO ไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่แสงตะวันส.พงษ์อมรก่อนนะครับ คู่ที่2ครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่24ในรอบ8คนสุดท้ายครับใครชนะจะผ่านเข้าสู่รอบ4คนเลยนะครับก้องสนั่นสอเทียนโพครับพบกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยพิกัด112ปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็นก้องสนั่นสอเทียนโพครับก้องสนั่นตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับเป็นมวยตัวเล็กแต่ว่าเขาในแข็งแกร่งมากนะครับช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มสดนะครับยิ่งชกยิ่งเก่งนะครับซ้อมอยู่ค่ายใหญ่เลยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับ3ฟอร์มหลังของก้องสนั่นครับมีชนะคะแนนเทียนหลวงมวยเด็ด789ที่สนามมวยช่อง7สีครับชนะน็อกยก3จากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มที่สนามมวยช่อง7สีล่าสุดครับชนะคะแนนแสนเอกสอราชภูมิที่สนามมวยช่อง7เมื่อวันที่18พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้112ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยครับยอดเหล็กแหลมตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวครับประเภทเดินเสียบเดินแทงสูงยาวเข่าดีครับศอกสับศอกฟันระยะประชิดอันตรายมากนะครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกครับอาวุธหนักอาวุธคมนะครับได้ใหญ่ได้เปรียบรูปร่างนะครับสำหรับทางของยอดเหล็กแหลมนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยต่อพิทักษ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก3นำโชคบุรณามวยไทยที่สนามมวยช่อง7สีครับชนะคะแนนยอดบัวงามลูกกันทละที่สนามมวยช่อง7สีล่าสุดครับชนะน็อกยก2นำขบวนพอหอมกลิ่นที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่18พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้112ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็เข่าเจอเข่าครับสดเจอสดเลยนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายทันทีนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยครับรูปร่างดูได้เปรียบนะครับมาแลกเข่ากันทีต่อทีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะต้นๆเนี่ยอาจจะเบียดสูสีนะครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาท้ายๆเกมยาวๆครับผมชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมครับยืดเยื้อเกมยาวๆใหญ่กว่านะครับระยะประชิดมีศอกเสริมครับทีต่อทีแข็งแกร่งกว่านะครับท้ายๆวันนี้จะอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบครับบทเบียดชนะก้องสนั่นสอเทียนโพไปได้ในยกท้ายๆนะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือครับเป็นการป้องแหน่งแชมป์ในรุ่น102ปอนด์สนามมวยช่อง7สีนะครับมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันครับพบกับน็อตใหม่วออุรชาพิกัด102ปอนด์นะครับมุมแดงครับมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันครับมนพระรามตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายครับประเภทเดินได้ฝีมือได้ก็เป็นดีกรีนักชกเสื้อสามารถช่อง7สีด้วยนะครับชกที่ช่อง7นี่ถือว่าแพ้ยากมากนะครับก็เป็นแชมป์คนปัจจุบันอยู่นะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยเด็ดรัตนะครับก็มีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อกับพี่หลวงคนเดิมครับดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ3ฟอร์มหลังของมนพระรามครับมีแพ้คะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะคะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิที่สนามมวยช่อง7สีล่าสุดครับชนะคะแนนน็อตใหม่วออุรชาที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่6เมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้103ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นน็อตใหม่วออุรชาครับน็อตใหม่ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับประเภทตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิมวยดีนะครับเป็นมวยถอยตั้งรับครับประเภทฝีมือจัดเลยนะครับก็ย้ายศึกมาจากเพชรยินดีนะครับล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับเจ้ามนพระรามคู่ชกในวันนี้มา วันนี้ก็ขอแก้มือใหม่นะครับก็เป็นการชิงแชมป์ในรุ่น102ปอนด์ช่อง7สีด้วยนะครับเป็นมวยฝีมือดีครับสำหรับทางของเจ้าน็อตใหม่นะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยวออุรชานะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนขุนหารดาบทิศบางรักที่เวทีมวยลังสิตครับแพ้คะแนนเพชรพอใจบัตทุ่งเขาหลวงที่เวทีมวยลังสิตล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันคู่ชกในวันนี้ที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่6เมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้103ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือครับซ้ายกับขวานะครับล่าสุดก็ถือว่าชกกันได้สนุกคู่ขี้สูสีมากนะครับมนพระรามนี่เอาชนะมาในไฟล่าสุดนะครับวันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ รอดักรอสวนครับอยู่ที่เจ้าน็อตใหม่นะครับประเภทมวยซ้ายเปิดเกมนะครับขยันเดินขยันออกอาวุธนะครับก็ต้องที่เจ้ามนพระรามนะครับวันนี้ก็มีโอกาสแก้มืออีกครั้งครับพิกัด102ปอนด์เท่ากันนะครับเมื่อคู่นี้ครับส่วนตัวก็ยังชอบไปที่มนพระรามสิทธิ์เพชรลูกันครับมีลูกเดินมีลูกขยันเปิดเกมมวยชิงแชมป์มวยเดินมวยที่เปิดเกมเข้าหามวยขยันเนี่ยผมดูว่าจะได้เปรียบนะครับฝีมืออาจจะเป็นรองนิดๆครับแต่ว่าได้ลูกเดินได้ลูกขยันเปิดเกมนะครับเจ้าน็อตใหม่เนี่ยผมดูว่าติดถอยเยอะไปหน่อยนะครับแล้วก็ต้นๆนี่ดูว่าไม่ค่อยออกอาวุธด้วยนะครับชอบมนพระรามสิทธิ์เพชรรู้กันครับมีลูกดื้อมีลูกขยันครับไปปลายการดีระยะดีกว่านะครับชกที่ช่อง7นี่ชกดีทุกไฟเลยนะครับท้ายๆวันนี้จะเบียดเฉือนเอาชนะน็อตใหม่วออุรชายำแขนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่มนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับพบกับไมเคิลซาวัตพิกัด136ปอนด์นะครับมุมแดงครับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับซูเปอร์เล็กตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวครับเป็นมวยจังหวะ2นะเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักถีบดักแทงนะครับอาวุธหลากหลายครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับก็เป็นแชมป์ในรุ่น135ปอนด์ช่อง7สีคนปัจจุบันอยู่นะครับเป็นรุ่นน้องนะครับได้หนุ่มได้สดได้สภาพร่างกายนะครับซ้อมอยู่ค่ายใหญ่เลยครับซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนสมรักน้อยมวยเด็ด789ที่เวทีมวยลังสิตครับแพ้คะแนนสมรักน้อยมวยเด็ด789ที่จังหวัดมหาสารคามล่าสุดครับชนะคะแนนจอมพลันชัยที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่23มีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้135ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นไมเคิลซาวาสครับไมเคิลตัวนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องครับเป็นมวย fighter เดินเปิดเกมนะครับประเภทสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกอาวุธรุนแรงครับประเภทขยันเดินขยันเปิดเกมนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับช่วงหลังก็ชกจุดหยุดนะครับแล้วก็หายไปหลายเดือนด้วยนะครับต้นๆนี้ลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะสำหรับทางของไมเคิลนะครับก็เคยมาชกที่ช่อง7สีไปแล้วนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบางเทามวยไทยจังหวัดภูเก็ตครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนจอมพลันชัยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแพ้คะแนนสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับแพ้คะแนนกับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่30พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับล่าสุดชกไว้135ปอนด์นะครับ มวยคู่นี้ครับเดิมทีนี่จะมีรายการชกกันในวันเสาร์ที่ 21 ที่จะถึงนี้ที่จังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ทีมงานเกียรติเพชรนี่ดึงมาเป็นคู่เอกช่อง7สีครับมาแทนคู่ของเจ้าวันชาน้อยกับเจ้าเพชรสยามนะครับที่ได้ยกออกไปนะครับก็ถือว่ามีการเตรียมตัวทั้งคู่นะครับก็จะชกกันในพิกัด 136 ปอนด์เท่ากันนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยม IQ จุกจิกนี่อยู่ที่เจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับประเภทลูกหนักลูกแข็งแรงครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าไมเคิลนะครับยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่รุ่นน้องครับชอบซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับฝีมือดูได้เปรียบนะครับดักเตะดักแทงนะครับวงในก็มีลูกขวางหน้านะครับดูว่าอาวุธมวยนี่ดูหลากหลายกว่านะครับแล้วก็มีรายการชกอยู่ตลอดนะครับดูว่าสภาพร่างกายจะดีกว่านะครับแล้วก็ซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับน้ำเลี้ยงการบำรุงคู่ปั้มคู่ซ้อมนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับชกที่ช่อง7สีนี่หน้าเสือในเวทีดีมากนะครับเจ้าไมเคิลนี่ถือว่าหยุดไปหลายเดือนนะครับวันนี้ถ้ากดไม่นับไม่น็อกไม่หล่นเนี่ยดูว่าสภาพร่างกายเป็นรองนะครับชอบไปที่ซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับสดกว่าร่างกายดีกว่านะครับชกที่ช่อง7สีหน้าเสือเสียงเชียร์ในเวทีดีมากนะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างไมเคิลสาวัตไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่ซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ มาทวนกันอีกครั้งนะครับคู่ที่1ครับชอบไปที่แสงตะวันสอพงษ์อมรครับสายทั้งแถบครับหมัดศอกอันตรายมากครับสภาพร่างกายดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะกัปตันวันของโอม WKO ไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการออกชอบไปที่แสงตะวันนะครับคู่ที่2ครับชอบยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยครับใหญ่กว่านะครับเข่าเจอเข่ามีศอกมาเสริมครับแต่ท้ายใหญ่กว่านะครับวันนี้จะเอาชนะก้องสนั่นสอเทียนโพไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ออกชอบยอดเหล็กแหลมนะครับคู่ที่3คู่รองครับชอบมนพระรามสิทธิเพชรลูกันครับมีลูกเดินมีลูกขยันเปิดเกมครับแต่ท้ายวันนี้จะบทเบียดเชิญเอาชนะน็อตใหม่วอลริชายำเขียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่รองออกชอบไปที่มนพระรามนะครับและคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับชอบซุปเปอร์เล็กจิตบางนนท์ครับฝีมือได้เปรียบนะครับสภาพร่างกายช่วงหลังดีกว่านะครับจุกจิกชกยากครับจิตเมืองนนท์ชกที่ช่อง7สีเนี่ยบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีดีมากนะครับวันนี้จะเอาชนะไมเคิลซาวาตไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่ซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง7ครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ